เช็ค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 ทดสอบครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับผม
มาด้วยความจำใจยังความลำบากเข้ามามันแทงไว้จาก
มาทดสอบเสียงครับผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันส่งท้ายนะครับผม นะส่งท้าย ปีเก่าครับผมนะโดยการใช้ ปรีแอมป์ ครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ครับผมเพื่อนๆครับผม เอ็กซ์ เจ็ด นะครับผมไม่ใช่ New นะ New ดูด้านหลังครับผมนะ ใช้ เอ็กซ์ เจ็ด นะเพื่อนๆครับผมนะน้ำเสียงเป็นเช่นไรก็เพื่อนๆก็ฟังกันดูครับผมก่อนการตัดสินใจครับผม ก็เล่นได้ไมค์ได้สองตัวเช่นเคยครับผมเพื่อนๆครับผมนะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไมค์นะฮะ ไมค์หนึ่งไมค์สองครับผมเล่น ยู เอส บี เอส ดี card ได้ครับผมนะฮะไมค์หนึ่งไมค์สองนะ เสียง ทุ้มเสียงกลางเสียงแหลม delay echo ครับผม balance ซ้ายขวาแล้วก็ master หลักครับผม low sub mid low ครับผมเสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็ volume เปิดเสียงครับผมเป็นปุ่มต่อมาก็เป็นปุ่ม นะ volume เปิดเสียงแล้วก็เป็นปุ่มนะฮะ บลูทูธครับผมเนี่ยกดเข้านะฮะวันนี้เล่นบลูทูธครับผมกดเข้านะฮะ ตัวด้านขวากดออกครับผม
มาด้วยความจำใจยังความลำบากเข้ามามันแทงไว้
กระแทกมากเราก็ลดนะถ้ามันกระแทกมากเราก็ลด low ครับ mid low ฮะ เนี่ย ถ้ามันกระแทกมากเราก็ mid low ก็ ยกขึ้นนิดนึงฮะ นะ ถ้ามันกระแทกมากเราก็ หมุน mid low ขึ้นนิดหนึ่งครับผมนะ นี่ low sub แล้วก็ mid low นิดหนึ่ง ดูดันแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผม ราคาเบาๆครับผม หนึ่งพัน สามสิบ บาทเท่านั้นครับผมเพื่อนๆครับผม ปรีแอมป์ นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากต่อนะฮะ Power Amp ก็เข้าไปดูคลิปนะฮะ เก่าๆที่ผมได้ทำเอาไว้ได้ครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะผมก็ได้ประกอบเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่ครับผมนะฮะตัวบน ตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย ครับผมนะฮะเป็นแบบหม้อแปลงครับผม ด้านล่าง สามพันสองร้อย นะฮะ สามพันสองร้อย วัตต์นะ ไฮเวทนะ เป็นแบบ switching ครับผมนะ น้ำหนักต่างกันแน่นอนครับผมแต่น้ำเสียงก็ต่างกันแน่นอนครับผมเพื่อนๆ
อ้ายมันกินแทนเขาบ่ได้น้องว่า คันอ้ายฮักน้องปล่อยน้องไปซาอย่าเสียเวลาพบกันต่อไป น้องเก็บกระเป๋า ออกจากห้องเช่าที่เราเคยนอน เสื้อผ้าเก่าๆผ้าห่มมุ้งหมอน คืออนุสรณ์
ตัวนี้ก็ปรับเสียงได้ครับผมปรับเสียงโป้งๆได้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่พอก็ปรับได้นะ
หัวร้องไห้ตั้งแต่มือนี้สิมีผู้ใด อยู่เป็นยาใจห้องนอนคนจน น้องทนบ่ไหวกับแฟนรายได้เดือนสามพันกว่า ถ้ากินแต่ต้มมามา อยากมีข้าวแกงราคาถนน บ้านก็ต้องเศร้า เขาก็ต้องซื้อไกล
ราคานี้ก็ผมว่าก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆครับผมนะราคาเบาๆครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ หนึ่งพันสามสิบ บาทแต่ยังมีโค้ดส่วนลดครับผมผมถึงไม่อยากให้เพื่อนๆนะฮะสั่งครับผมอยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดสั่งซื้อนะที่ TikTok ครับผมนะสายทานซาวนี่แหละครับผมนะ สายทานซาวครับผมนะก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆได้สั่งซื้อครับผมเพราะมันมีโค้ดส่วนลดครับผมเพื่อนๆนะมีโค้ดส่วนลดให้ครับผมแบบจุกๆแน่นอนครับผมนะเพื่อนๆ
ค่าห้องน้องยังต้องช่วยออกที่เข้าหอบพาแลนมันก็สมควรแล้ว
รับรองได้เลยครับผมนะถูกใจโดนใจเพื่อนๆแน่นอนครับผมนะสามารถนะ ด้าน หลังก็มีซับนะเพิ่มความดุดันครับผมเพื่อนๆนะเพิ่มความดุดันของ power <laughs> ของปีครับผมนะเพื่อนๆครับผม นะสามารถปรับความดังนะเพื่อนๆต้องการให้ mid low นะ เป็น mid low mid low คือมีเสียงคนร้องออกก็ได้ครับผมแล้วจะทำให้เป็นเสียงนุ่มๆหรือกระแทกได้ครับผมปรับได้ในความถี่ของเพื่อนๆต้องการของ นะ อ่า mid อ่าเขาเรียก sub out ครับผม sub out ด้านหลังของ power ครับผมนะแต่ถ้าเพื่อนๆนะต้องการเพิ่มความดังของ sub นะ ให้แบบดุดันเลยนี่ได้อีกนะครับผมนะตอนที่ผมทดสอบก็โอ้มันดังแรงมากนะ เปิดแค่ volume sub ก็ครึ่งเดียวครับผมตรงด้านหลังก็ สิบนาฬิกาครับผม
ชอ ไปซาน้องลาอย่าหัวซายผู้ชายกิ๊กกอง ค่าห้องน้องยังต้องช่วยออกที่เจ้าหอบพาแลนมันก็สมควร แล้ว
รับรองได้เลยครับผมถูกตังดังดีครับผมบุ้มบุ้มบุ้มแน่นอนครับผมเพื่อนๆที่ใช้ตู้นะฮะ สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนี่รับรองได้เลยครับผมนะนะเป็นตู้สูญญากาศ นะ เทอร์โบแผ่นดินไหวผีกระแทกหลัง บี วี อะไรประมาณนี้เป็นเปสูญญากาศครับดังไม่ไม่ต่างกันครับผมขึ้นอยู่กับการออกแบบครับผมสูญญากาศการออกแบบให้เสียงบวมหรือไม่บวมครับผมบุบุก็มีครับผมบุ้มบุ้มแบบ แบบดังบวมบวมแบบมันไม่แน่นนั่นแหละครับผมนะแต่ผีกระแทกหลังแผ่นดินไหวหลังคาลั่นลั่นแน่นอนครับผมปีตัวนี้ก็ ทำให้ลั่นแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมราคาเบาๆ หนึ่งพันสามสิบ บาท แต่ยังมีโค้ดส่วนลดนะฮะเพื่อนๆครับผมมีโค้ดส่วนลดให้นะครับผม เข้าไปสั่งซื้อกันได้ครับผมกดกันได้เลยครับผมที่ TikTok สายทานซาวด์นะครับผมเพื่อนๆครับผมก็เข้าไปกด นะติดตามให้ผมด้วยบ้างก็ได้นะครับผมให้ผมด้วยนะครับ
แต่ว่าอ้ายนั้นคงอยู่ ในใจ ของ เรื่อยมา ลืมอ้ายบ่ลงยังคงฮักอ้ายตลอด เหมือนคนตาบอด ฮักบ่ลืมหู ลืมตา อ้ายคงสิลืม หมดแล้วซึ่งคำสัญญา ส่วนน้องนั้นยังค้างคาที่ใจจำไว้เสมอ ถึงวันโลก
โอ้โหดังแรงมากนะครับผมเพื่อนๆครับผมแบบจ้าดแน่นอนครับผมถูกใจแน่นอนครับผมที่ชอบสไตล์แบบฮอนๆนะฮะเพื่อนๆนะฮะ
แม่พ่อไอ้นั้นห้ามเจอ น้องมันทุกข์ยากลำบากบ่คู่ควรเธอจึงตัดสินใจเสนอ จากไป ไม่มีข้อแม้
ถูกใจโดนใจแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมนะที่ เพื่อนๆไม่ เราไม่ได้เล่นแบบใหญ่โตมากนะฮะเนี่ย ฟังในบ้านแบบงานแบบ สังสรรค์แบบเราไม่ได้เล่นสดง่ายๆครับผมสไตล์เล่นสดต้อง คอร์ดดิจิตอลนะแบบบังคับไว้ไม่ให้มีคนหมุนเล่นอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ mix ดิจิตอลอะไรครับผมนะ ประมาณนี้ครับเพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้คนอื่นไปรบกวน <coughs> อุปกรณ์ที่เราแต่งไว้นะ แต่ถ้าเราเล่นอนาล็อกครับผมเดี๋ยวคนมีคนมือบอลครับผมไม่เล่นหมุนเล่นอะไรประมาณนี้ก็ป้องกันครับผมน้ำเสียงก็ ขึ้นอยู่กับเราชอบเลยครับผมอนาล็อกครับผมจะชอบดุดันแบบไหนได้กันเลยครับผม
ลืมอ้ายบ่ลง ยังคงคิดฮอดตลอด อยากลืมโอยกอดผู้ชายคนนั้นจริงแท้ บอกคิดโทษใคร น้องขอเอาใจพ่อแม่ถ้าใจน้องก็เพียงแต่ เป็นหยังจังลืมโอ้ ถ้าใจน้องก็เพียงแต่ เป็นหยังจัง
นะเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมสายทานซาว TikTok ครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆนะ ถูกตังดังดีครับผมบอกเลยครับผมเบสแน่นๆครับผมเพื่อนๆครับเบสแน่นๆแน่นอนนะ
ฟังเสียงลมหนาวคือเสียงว้าวสนุกคอยแห่ มาสร้างคิดถึงสาวแฟนก่อนสิแจ้งคือพ่อหน้ามน จากไปเฮ็ดงาน
เสียงกลางมากเราก็ลดได้ครับผมเพื่อนๆ
ฟังทน ทิมอายไว้เมืองอุบล ย้อนความจนเมื่อหนาวปีปลาย ปีหนึ่งแล้วน้องที่เฝ้ารอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่นอน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหน้านาย ใส่ว่าไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชาย ล่วงเลยมา
นะเป็นไงเพียงเสียงเป็นไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับผมนะฮะแค่ราคา หนึ่งพันสามสิบ บาทนะฮะราคานี้ยังไม่ ยังรวมส่งแล้วนะครับผมแต่ยังมีโค้ดนะฮะเพื่อนๆครับผมแต่ยังมีโค้ด ส่งฟรีให้เพื่อนๆอีกนะฮะผมถึงแนะนำนะผมถ้าซื้อโดยตรงเลยครับผมถ้าเราไม่เข้ากับระบบเนี่ย ก็ หนึ่งพันสามสิบ บาทก็อาจจะบวกค่าส่งครับผมเพื่อนๆครับผมนะอาจจะบวกค่าส่งเข้าไปอีกครับผมนะอย่างน้อยๆก็สี่สิบห้าบาทครับผมก็ตกไปนะ พันหกพันเจ็ดนะนะ พัน เจ็ดสิบบาทพันแปดสิบบาทนะแต่ยังมีโค้ดส่วนลดนะฮะเพื่อนๆที่ นะยังไม่เคยสั่งซื้อนะฮะที่เพื่อนๆยังไม่เคยเข้ามาสั่งซื้อกับ ทางร้านหรือทาง TikTok มาก่อนนะฮะเพื่อนๆใช้นะฮะ user ใหม่นะฮะเพื่อนๆก็จะได้โค้ดส่วนลดมากๆเลยนะเพื่อนๆครับผม ส่วนน้ำเสียงของไมค์ก็ดังดีครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงไมค์กันครับผม ทดสอบ check one two ทดสอบ check one two
สัญ ญา
สัญญา check one two
บอกว่าสิมาเฮียนต่
ทดสอบ check one two สวัสดีครับผม
อ ม หกของกศ
ทดสอบ check one two
น แล้วละน้องเธอยิ้มซื่อๆเคยสัญญารัก
ทดสอบ check one two ทดสอบ check one two
เมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ บัดนี้คือ
ทดสอบ check one two ทดสอบ
ได้แต่
ก็เป็นสไตล์ Echo ครับผมเพื่อนๆครับผมแบบตู้ร้องเพลงคาราโอเกะนะ
โปรดจงคุ้มครองสาวแพงอยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย
ทดสอบ check one two
ขอวอนให้
เสียงเพราะแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมนะก็ขึ้นอยู่กับตู้ของเพื่อนๆด้วยครับผมและการปรับของเพื่อนๆด้วยนะครับผม
กลับไวไววินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแฟน
เดี๋ยวผมมาทดสอบพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผมนะกับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผม เอช เจ็ด ครับผม หนึ่งพันสามสิบ บาทเท่านั้นครับผมเพื่อน ราคานี้ยังมีโค้ดส่วนลดนะเพื่อนๆครับผมนะ ยังมีโค้ดส่วนลด ให้เพื่อนๆได้กดสั่งซื้อกันเลยครับผมที่สายทานซาวด์ใน TikTok นะครับผมเพื่อนๆครับผมนะ เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับผมนะมาแนะนำสินค้าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผมนะ ปรีแอมป์แยกซับอิสระ เอ็กซ์ เจ็ด ครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ครับผมเพื่อนๆครับผม หนึ่งพัน สามสิบ บาทเท่านั้นครับผมเพื่อนๆครับดุดันโดนใจแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมนะคลิปนะสั้นๆครับผมเพื่อนๆครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ